สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันพุธที่ 6 สิงหาคมนะครับปี 2025 นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มุมมองการเทรดตลาดทองคำกันเหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับราคาทองคำนะครับอยู่ประมาณ 3,375 ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าดูภาพรวมเนี่ยเวลาที่เราจะเทรดเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำคือเราต้องดูภาพรวมก่อนนะคืออะไรนะครับดูภาพรวมให้ออกว่าตอนนี้เป็น up trend หรือ down trend เทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูออกเนี่ยก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ทองนะครับมีการยืนเหนือประมาณ 3340 เนี่ย ก็มองเป็น up trend อย่างชัดเจนแล้วเมื่อวานนะครับเหตุการณ์ที่ลงมาก็ลงมาติดแถวๆ demand zone นะครับไม่ผ่านแล้วก็เรื่อยๆขึ้นมานะครับก็แสดงว่าแนวโน้มวันนี้ถ้าจะเล่นก็โฟกัสหน้า buy นะครับแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังคือบางทีโอเคเราอาจจะมองออกว่า โอเควันนี้เล่นหน้า buy นะแต่อาจจะเจอการย่อลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาระมัดระวังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาหาจุดเข้ากันดีกว่านะครับก็ นึงนะเขาจะใช้ Fibo ในการช่วยนะครับ โอเคนะครับคือถ้านะครับมีการหลุด 3370 ลงมาเนี่ย ถ้าหลุดนะถ้าหลุด 3370 ลงมานะครับน่าจะย่อมาถึงถ้าหลุดนะครับน่าจะย่อมาถึงแถวๆนี้นะครับประมาณ 3360 แล้วค่อยบิน นะครับ กับอีกเคสกรณีนึงคือบินขึ้นไปเลย เนี่ยบินขึ้นไปที่ราคานี้เลยนะครับแล้วก็ยืนเหนือ high ได้เลย แล้วก็สำหรับผมนะครับจุด confirm ขา buy จริงๆ คือ break trend line นะครับ break trend line นะครับ หรือ break high เดิมก็ได้นะครับ90หรือ trend line ประมาณ94นะครับไม่เยอะถ้าเบรกขึ้นไปนี่ไปต่อนะครับผมพูดโน้ผมเชียร์ไปนี่เลย นะ แผนวันนี้ประมาณนี้เลยทุกคนก็คือถ้าไม่ขึ้นไปเลยเนี่ยถ้าไม่ขึ้นราคานี้ไปเลยมันจะย่อลงมาก่อน นะครับจะย่อลงมาก่อนนะครับแต่ถ้าย่อ time frame ลงมาเนี่ย ถ้าย่อลงมาครับก็จะมีโซนติดนิดหน่อยสัก M15 เนี่ยก็คือ จุด firm ขึ้นก็คือถ้ามันยืนเหนือแถวๆนี้ได้เนี่ย แป๊บนึงนะครับ ถ้ายืนเหนือแถวนี้ได้เนี่ยก็ ขึ้นได้ถ้ายืนเนี่ยประมาณสัก 7-8 ได้เนี่ยก็ขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้ก็อาจจะลงต่อได้นะครับอาจจะมา test แถว60แล้วค่อยบินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาระวังในเคสนี้ให้ดีนะครับถ้ายืนได้เนี่ยยืนประมาณ80 81เนี่ยน่าจะไปต่อ นะครับถ้ายืนได้ไปต่อนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้อาจจะลงมา test ก่อนแล้วค่อยบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ระมัดระวังไว้แล้วกัน นะครับระมัดระวังไว้แล้วกันเนาะสำหรับแผนวันนี้ก็เรียบง่ายทุกคนประมาณนี้ขึ้นไปเลยแล้วก็ถ้ายืนเหนือไปต่อนะครับถ้ายืนเหนือได้ไปต่อจริงๆแต่ถ้าติดตรงนี้ลงมารับก่อนอาจจะลงมารับแถวนี้แล้วค่อยขึ้นได้นะครับแล้วก็รออีกทีหนึ่งก็ได้อีกทีนะทุกคนสำหรับแผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีและได้กำไรกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีครับ